สวัสดีค่ะจารป่อง
ครับ
เฮ็ดหยัง
คุณหลุมครับ
คุณลุมทำไรเฮียป่อง
โอ้ ก็เกิดจากเกิดเหตุการณ์เมื่อนั้นครับ
ไผ่
ฮะ
ไผ่
คุณแม่อ้อ
คุณแม่อ้อ
แม่น
ฟังแล้วมันบอกคุณแม่อ้อ
วันนี้ฟังแล้วผู้
ฟังแล้วย้ายมันมาอีกเด้อ นี่ค่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าค่ะหลังจากที่เราไม่ได้มาทุ่งนาหลายวันนะคะ นี่ พูดแล้วบางเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นกำลังขุดน้ำบาดาลน้ำบาดาลเนาะ
ครับจอน้ำดักบาดาล
อยู่จ้อน้ำบาดาลไว้ถ้าใส่ไว้ถ้าสอยค่ะเนี่ยเพราะว่าเราจะมาอยู่ทุ่งนากันแล้วเนี่ยค่ะฐานทัพเฮาอยู่นี่แล้วบาดนี้มันน้ำใส่น้ำหยังมันลำบากอะค่ะ
แม่นครับ
ก็เลยสิมาขุดน้ำจ้างเพิ่นมาขุดน้ำบาดาลให้
ภายภาคหน้าบ่ต้องมีแต่น้ำได้อบัด
มีแต่น้ำ
บ่ว่าภายภาคหน้าจะบ่มีแต่น้ำเลยนะ
สิบ่มีแต่น้ำมีหยัง
มีหอดงาน
มีหอดเฮือนภายภาคหน้าป้าแก้ว
แม่นครับ สวนผักสวนผัก
<coughs> สวนผักก็จะมีนะคะเราจะก็จะมาทำเอ่อ เรามาอยู่ทุ่งนาเราจะเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ทุ่งนาเต็มรูปแบบนะเฮียป่องเนาะ
แม่นครับ
เออเต็มรูปแบบพูนค่ะเพิ่นกำลังคุมงานอยู่ ป้าป่าอันนี้ลึกกี่เมตรคะ
อันเฮ้ย
ป้าป่าเนี่ย สาว ยี่สิบเมตรบ่ ป่าปลาลึกยี่สิบเมตรนะคะบาดาล โอ้ อยู่ลึกเลยบอกค่ะอือหือ พุ่นนะคะน้ำไหลล่วงล่วงออก น้ำไหลล่วงล่วงออกอือ โอ้โห น้ำกำลังออกค่ะ พุ่นนะ พุ่นนะคุมงาน อือนี่ค่ะ เจาะโดนปะเนี่ยค่ะ เจาะโดนปะ
ผมก็สิแล้วหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นายหัวคุมงานค่ะ นายหัวคุมงาน
เรียกกี่เด้อน่ะ
พอ พอ ตัวน่ะพออบีกำลังคุมงานค่ะนี่ เจาะน้ำประปาอยู่ค่ะ อืมน้ำคือไหลดีแท้ โอ้ เราก็จะมีน้ำใช้แล้วนะคะอันนี้มาตาใสค่ะ พ่อแมนพ่อแมนซุ้มจอนี่ไหม วานอนนิวาสปะค่ะนี่ค่ะมาจากวานอนนิวาสนะคะ นี่รับเจาะน้ำบาดาลนะคะ อันนี้เลิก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 หลายปะ ยี่สิบเมตรป่ะตอนเนี้ยตอนนี้เจาะได้ยี่สิบเมตรนะคะลึกสุดหลายเป็นได ห้าสิบเมตร นี่ค่ะ บี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
อะไรผม
มายังมือเนี่ย
มามาดังผม
ฮะ
มา โอ้ย
โอ้ย เอาไหมมายัง
มา อาบน้ำครับผม
อาบน้ำยัง
เดี๋ยว
เจ้าน้ำพี่สิมาอยู่ทงติ
ครับผม
โอ้โห จะมาอยู่ทงนากันแล้วนะคะ นี่พ่อใหญ่สมงีค่ะสวัสดีค่ะพ่อใหญ่สมงี เอาคือถ่ายไงแท้ สวัสดีค่ะได้ยินมา อันแล้วหูบ่ค่อยดีแล้วค่ะพี่น้องบ่แม่นแล้วถ่ายไงเด้นี่ค่ะพ่อใหญ่สมงีแล้วหูบ่ดี ต้องห้องค่ะแล้วจังสิได้ยินบ่สั่นเราบ่ได้ยินบ่แม่นแล้วถ่ายไงเด้ค่ะ อู้นมาค่ะบรรยากาศ อืม กำลังเจาะน้ำบาดาล
เอาเว้ย
บี้ลงอาบนั่นน่ะน้ำออกแล้วนั่นน่ะ
ว้าย
ลงอาบเลย น้ำโคลนนะ น้ำแร่ธาตุได้นั่นน่ะมีแร่ธาตุได้นั่นน่ะ อืม บี้ ยาเล่นเดียน เอาดีๆ นะคะ มันใส่ทอหลายอย่างนะคะ อย่าไปฟาดลงเด้อมันสิถึกพันเด้ นี่ค่ะโอ้น เจาะขึ้นเจาะลงเจอน้ำแล้วค่ะ จรวดได้น้ำแล้วอีกหน่อยเราก็จะมีน้ำใช้แล้วนะผอพี่ อันนี้เราก็จะต่อพี่นะทอเงาไปพุ่นค่ะ พุ่นค่ะทอเงาไปพุ่น อืม นอนนาคือเก่าค่ะนอนนาคือเก่า นอนนาคือเก่า
หาคนของไหมพี่
แต่ยังกินแรงเฮ้ามาเนี่ย
ของพวกพักพวกนี้แกถึงดิ
นี่ เราได้เตาใหม่นะคะเขาจะลองเตาใหม่พอมาเนี่ย ต้มน้ำไว้ เมนูอย่างน้อหมดแรงเนี่ยอาจารย์ป่องเขาอะ เมนูอะไรดี
มาแรกคือต้มเข่าครับพี่น้องครับ
<laughs> เมนูประจำแคมป์ของเรา เมนูอ่ะประจำแคมป์ของเขาต้องมีข้าวต้มต้องมีค่ะ เด็กเด็กมามันสดมีแห้งเด้พี่น้องข้าวต้มหมูเนี่ยแหละ กระเทียมเจียวเองหอมๆเดี๋ยว ผู้จัดการกำลังอัน ไปซื้อ หมูสับอยู่เนาะ ไปซื้อไปซื้อของอยู่ วัตถุดิบอยู่ นี่แล้วรับผิดชอบเด้อผู้ใดเฮ็ดหักอ่ะนี่ค่ะ มื้อนั้นจักผู้ใด เฮ็ดหัก
บี้ มันยินกันบ่
สามบี้ละเด้
เนี่ยบี้เทือที่สามครึ่ง
มายังไม่จะบอก
พูด
ไปพูดก่อนไปเอาของลงรถซอยพ่อก่อน
เอาวีแรกวีสองมันไม่ยินอยู่
หลายบีละพี่แม่หาม พี่แม่ล่ะ เตียงเขาแม่ บางมองนี่ แม่แม่ เจียวกระเทียมแล้วแม่ตำไว้แล้วเนี่ย วางเออนั่นแหละ วางไปก่อน อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการ เจียวกระเทียมแล้วหอมๆแล้วค่ะ
มันบ่เกี่ยวหรอกครับมันเกี่ยวกับ น้ำสมบูรณ์แบบเป่าน้ำละเอียดมันก็ใส
อืมแล้วค่ะ
ตามผมนี่
สร้างกำลัง
มันหลายแล้วคนกระเป๋ามาลุ่มมารวย
คุยเรื่องน้ำอยู่
ฟัง
น้ำมันแพงเขาจะเจาะสี่พันหาหนึ่ง
แม่นเด้อครับบ้านเขาเจ้าเจ้าปัญหา
เตาไฟหงค่ะพี่น้องเตาไฟหง
บ่รับผิดชอบคือเฮาเนาะเจาะแล้วก็หนี
เราเพื่อกันนี่ของตัวเองนี่
ของลุงผมก็เจาะสี่พันบ่ฮอดสี่พันหาสักสี่พัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เบิดแล้วน้ำ
บรรยากาศค่ะพูนมันนี่บ่ค่อยลมบ่ค่อยหนาวปานไหนค่ะบรรยากาศโอเคพุ่น ตะเวนงามค่ะ เดี๋ยวเจ๊นิ่มจะทำกับข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวสักพัก
ขายน้ำหมด
เขาก็จะได้เปิดฟืนเปิดไฟกันแล้วค่ะมันมืดนะคะ วันนี้ ปิดคลิปกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับการรับชมคลิป
ถามหมอให้
สวัสดีค่ะจวด
หมดสามหมื่น